ใช้โอกาสนี้กันเลยค่ะเผื่อว่าคำถามของท่านจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนของเราที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ด้วย
กราบเรียนถามอาจารย์กำพลให้ช่วยขยายความที่บอกว่าไม่ยุ่งกับความคิดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาคิดปุ๊บเราก็ปัดทิ้งไปอย่างเงี้ยมันถือว่ายุ่งหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตอนสติยังไม่คงบางทีมันก็ไม่ขาดครบนะครับ มันเหมือนกับว่าพอรู้ว่ามีความคิดก็ ปัดไปเลยอย่างเงี้ยมันถือว่ายุ่งไหมครับ
ก็มีคำถามว่า จะไม่ยุ่งกับความคิดเนี่ยทำอย่างไร การปัดไปเลย ว่าเป็นการยุ่งกับความคิดหรือไม่ เราต้องรู้ว่าภาษา กับตัวปฏิบัติเนี่ย มันต่างกัน ตัวปฏิบัติเนี่ยภาวะจริงๆเนี่ยนะ มันอัตคัดมากที่จะใช้ภาษาให้มันตรง <laughs> ภาษานามธรรมเนี่ยแล้วมาพูดเป็นภาษา รูปธรรมเนี่ยมันยากมาก ไอ้การที่อยู่กับความคิดเนี่ยคือเราอย่าไปสนใจมันเลย อย่าไปสนใจ อย่าไปบังคับอย่าไปห้าม ถือว่าชีวิตเราเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความคิดความคิดคือส่วนหนึ่งของชีวิตต่างฝ่ายต่างอยู่ด้วยกัน เราก็เจริญสติทำความรู้สึกตัวกับกายเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆบางทีไม่ต้องไปดูก็เลยตามไป เขาก็พยายามที่จะล่อให้เราดูทางพอเผลอสติเมื่อไหร่ความคิดก็มาล่อทุกที ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปยุ่งการตัดทิ้งคือการรู้ทัน แนวทางของพระเทียนเนี่ยไม่ได้ทำลายนะไม่ได้ฆ่าไม่ได้ห้ามไม่ได้ตามแต่แค่รู้ทันนะ ถ้าไม่รู้ทันความคิดเนี่ยเราก็หลงอยู่ในความคิด แค่รู้เนี่ยการรู้ความคิดบ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนะคือการเหมือนการพิจารณาเหมือนกันนะ แต่พิจารณาแบบรู้สึกตัวไม่พิจารณาแบบความคิด รู้ทันก็จบเป็นการตัดเป็นการวางเป็นการไปจากความคิด ไปยุ่งกับความคิดคือการไปเฝ้าดูมันจนกระทั่งไม่มีอิสระในชีวิต พอมันคิดแล้วก็ผ่านเลยไป ไปจากความคิด ไปจากปัจจุบันไปจากการเคลื่อนไหวของกาย <laughs> ไปพ้นได้อย่าไปอยู่ตรงนั้นนะ ชีวิตจะได้เกิดขึ้นเป็นจิตดวงใหม่ จิตที่รู้ทันความคิดนั้นมันดับไปแล้วแต่มีจิตดวงใหม่ที่มันพ้นจากความคิดไปแล้ว จิตที่มันเกิดดับไวมาก มันเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยเกิดใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเกิดไปแล้วมันหลงมันเผลอ อย่าไปยุ่งเลยทิ้งไปเลยรู้เอาใหม่ รู้เอาใหม่ อย่าต้องดึงจิตมาต้องชักกลับมาไม่ต้องใช้เวลาเราเคลื่อนไหวไปเนี่ย มันเผลอไปเนี่ยอย่าไปดึงกลับมา ไปดึงกลับมาก็กลับอยู่ปัจจุบันถอยหลัง ก็รู้ว่าใหม่สิ ก็รู้ใหม่ ชีวิตต้องใหม่แบบนี้นะมันเป็นชีวิตใหม่นะ อย่างนี้แหละเราจะรู้ว่าพอเราเปลี่ยนแปลงไปมันต่างเก่าเนี่ยเพราะของเก่ามันจะดึงมันจะยุ่ง รู้ใหม่ รู้ใหม่ นะแต่มันแปลกนะบางทีปฏิบัติไปเนี่ย มันเกิดความสงสัย ความคิดเนี่ย หลวงพ่อเทียนบอกสติคือแมว ความคิดคือหนู ความคิดมันจะเหมือนหนูไหมเนาะ คือไปยุ่งอ่ะ ไปสร้างรูปร่างความคิดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันเหมือนหนูไหมเนาะหนวดมันจะโผล่มาก่อนหรือหางเนาะ อย่าไปรอแบบนั้น มันไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอย่าไปบังคับจิตอย่าไปตื้อมันก็รู้ใหม่เลย มันคิดทั้งวันอยู่แล้ว ไม่รู้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวข้างหน้าก็ต้องรู้ไม่รู้ข้างหน้า มันก็รู้ต่อไปเรื่อยตายไปจะรู้ชาติหน้า มันรู้จนได้เพราะมันเผลอเมื่อไหร่แล้วก็มันจะรู้แต่สำคัญว่าอย่าทำแบบเพ่ง ให้ทำแบบผ่อนคลาย ให้เคร่งครัดในการปฏิบัติ อย่าเคร่งเครียด เคร่งคลายคลายทำเล่นๆเพลินๆไอ้พวกนี้มันพร้อมให้เราดูอยู่แล้ว แต่เราดูไม่เห็นเพราะว่าเรามัวแต่ไปยุ่งกับความคิดไปคิดกัน
ค่ะพอใช้ได้นะคะไม่ทราบว่ามีท่านใดจะมีคำถามอื่นไหมคะ ค่ะถ้ามีก็เชิญอีกสักคำถามหนึ่งยังพอไหวไหมคะเวลาใกล้หมดแล้วยังคะ คนเราเป็นทุกข์เพราะความคิดเพราะว่าเราไม่เห็นความคิดนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากจริงๆค่ะอาจารย์ แต่ก็ต้องฝึกกันนะคะ เทคนิคที่อาจารย์ให้ไว้นะคะที่ว่า ใช่ค่ะถ้าเราอยากเห็นความคิดเนี่ยให้เราเจริญสติและการที่เรารู้ตัวบ่อยๆก็จะทำให้เราชัดเจนขึ้นนะคะ จะไม่เพ่งแล้วก็ไม่เผลอไปในความคิดไม่หลุดไปในความคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีคำถามอื่นก็ ไม่ทราบอาจารย์จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงไหมคะ
สำหรับคนที่ยังมีความทุกข์เพราะความคิดอยู่โปรดฟังทางนี้
โปรดฟังทางนี้ค่ะ
บางทีเราอาจจะ ได้รับคำแนะนำว่าอ๋อ เราต้องคิดมองโลกในแง่บวกคิดดีๆนะ ชีวิตเราจะดี ก็ทำอย่างนั้นได้แต่ระวังนะอย่าติดในความคิดดีความคิดดีมันก็มีเสน่ห์แต่ว่าคิดที่เป็นกุศลเนี่ยคิด ฟุ้งซ่านในธรรมก็ เพราะ ความคิดจะดีก็ตามจะไม่ดีก็ตาม มันก็เป็นเหตุปัจจัยเกิดความทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่น คิดดีได้ แต่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางใช่ไหมเมื่อเราเห็นความคิดเนี่ยเราปล่อยวางความคิดเนี่ย เรื่องของจิตเนี่ยไม่ยาก เราจะรู้แล้วว่าอ๋อแหล่งผลิตความคิดนั้นก็คือจิตมันจะไปเห็นจิตเองอย่าไปดูจิตมันไม่มีตัวให้ดูแล้วดูอาการของมันก่อนเดี๋ยวจะเห็นจิตที่แท้ๆที่เป็นปกติที่เป็นต้นตอของชีวิตจริงๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าเรายังเป็นทุกข์เพราะความคิด เราก็เจริญสติมากๆทำความรู้ตัวไปกับการเคลื่อนไหวของกาย รู้ตัวไปกับการคิดนึกให้รู้ตัวแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปทั้งกายเคลื่อนไหวทั้งใจคิดนึกรู้แล้วปล่อยให้ผ่านไปอย่าได้ไปยุ่งกับเขาชีวิตเราก็จะเป็นสายกลางตลอดเวลาถ้าเราปฏิบัติในรูปแบบ จะยืนจะเดิน จะนั่งจะเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม ถ้าเราทำไม่ได้ไม่เป็นไร ยังมีอิริยาบถสุดท้ายที่รองรับชีวิตของเราคือ นอน ตอนเราเกิดมาเราก็นอนมา ทุกวันนี้เราก็ชอบนอนอยู่ และก่อนจะตายเราก็ต้องนอนไปเพราะฉะนั้นอิริยาบถนอนเนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่ คิดว่าทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว คนป่วยคนไข้คนพิการ หรือ แม้แต่คนนั่งตาแป๋วๆเดินได้เนี่ยสักวันหนึ่งนะ เราอาจจะต้องไปอยู่ในห้องในโรงพยาบาล ที่คุณหมอบอกห้ามลงจากเตียง เพราะสายระโยงระยางมันมากมาย ตรงนี้แหละมันเป็นประโยชน์สำหรับเรามาก เราจะมีเครื่องอยู่ คือการเจริญสติ กับพริบตาลมหายใจ ตรงนี้เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตถ้าไม่ฝึกตรงนี้นะ เมื่อเวลาเราต้องอยู่บนเตียงไปไหนไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยจิตใจเราทุรนทุรายมาก เราจะวุ่นวายหาทีวีหาอินเทอร์เน็ต หาเพื่อนมาคุยจิตไม่มีเครื่องอยู่น่าสงสารอนาถา ให้มีการเจริญสติเป็นเครื่องอยู่เอาไว้ก่อน ถึงเวลาสิ่งนี้ก็จะเป็นชีวิตของเราเองใหม่ๆเจตนาทำต่อไปไม่ต้องหรอกมันคือชีวิต ความรู้ตัวคือชีวิตนะเนี่ยและเราไม่ท้อถอยในการปฏิบัติ เนี่ย เราก็จะพบกับความคิด ที่ปราศจากตัวตน พบกับจิตเดิมแท้ๆคือความสะอาดสว่างสงบ นะก็ขออวยพรทุกท่านเนี่ย ขอให้มีความสุขตัว ให้ต่อเนื่องในทุกอิริยาบถตลอดทั้งวันจนเกิดเป็นปัญญามีดวงตาเห็นธรรม ได้รู้แจ้งประจักษ์สัจธรรมตามรอยหลวงพ่อเทียนด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ค่ะขอถือโอกาสคืนไมค์ให้ทางทีมงานเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนะครับแล้วก็คุณสินีนาฎประเสริฐภักดีนะครับจากชมรมเพื่อนคุณธรรมนะครับที่ได้เมตตานะครับมาถ่ายทอดนะครับประสบการณ์นะครับจากการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ได้ ชี้ทางให้เราได้เดินต่อนะครับ
ขอแถม
นิมนต์ครับ
โยมเดี๋ยว โยมขอแถมนิดนึง เพราะมันมีคือจะให้ตรงนี้โยมไม่ต้อง รอเหมือนอาจารย์กำพลก็ไปพลิกมือ นะฮะ คือมีหลวงพ่อเทียนเขาบอกว่าเวลานอนก็มีวิธีสร้างจังหวะมันจะมีรูปแบบ ตัวเองในค้านในใจเว้ยบอกว่านอนไม่หลับนะพลิกมือสร้างจังหวะมันจะหลับได้ยังไง โยมไปลองทำเนี่ยอาตมาก็ใช้อยู่นะ นอนแล้วก็วางมือธรรมดาให้สบายแล้วค่อยพลิกไม่หลับได้ยังไงก็ยังงงอยู่ ไปทำเนี่ยคนนอนมาวางนอนสบายอาตมาเมื่อก่อนใช้ลมหายใจอะไรไม่อยู่แต่ใช้พลิกมือพลิกมือหรือว่าเวลาเรานอนสบายก็ค่อยๆสร้างตรงนี้ ไปทดลองดูตรงนั้นเนี่ยอย่างอาจารย์ให้ชัดเจนมากๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมประกาศเปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำท้าทาย ฉะนั้นตรงนี้เป็นโชคมหาโชคเลยนะโยมได้ฟังสิ่งที่เป็นมงคลไม่มีใครได้ฟังเกิดเป็นมนุษย์ยากรักษาชีวิตให้ปลอดภัยได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ยยาก เราฟังดู ชี้ที่เดียวเลย นะหลุดโลก นะโยมนะ อย่างนั้นไป เวลานอนไม่หลับค่อยๆอย่างอาจารย์ไม่ต้องทำค่อยๆวางนี่ก็ใช้อยู่ไปทำนอนวางสบายค่อยๆพลิกแล้วไม่รู้หลับได้ยังไงลองทำอาจารย์ แปลกเลยหลับได้ยังไง <laughs> แปลกนะว่าขออนุโมทนานะโยมนะแค่นี้แหละพอเวลาเขาจำกัด
ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนะครับแล้วก็คุณสินีนาฎนะครับประเสริฐภักดีนะครับรับมอบของที่ระลึกจากท่าน เจ้าคุณนะครับพระศรีวรญาณนะครับ
ท่านอาจารย์กำพลนะคะ ท่าน หายใจได้ชั่วสั้นๆเลยนะคะ ปอดจะใช้งานได้น้อยมาก แต่ด้วยเมตตาของอาจารย์เวลาถ่ายทอดธรรมะ เราจะรู้สึกว่าอาจารย์เสียงเข้มแข็งมากนะคะ ทั้งที่อาจารย์หายใจได้สั้นๆมากเลยนะคะ
ครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมรายการถ่ายทอดประสบการณ์การปฏิบัติธรรมนะครับกับหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภจากญาติธรรมรุ่นเก่าเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับมีผู้ดำเนินรายการแล้วก็ ผู้ร่วมกิจกรรมรายการนะครับได้แก่คุณ